สวัสดีจ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวติ๊กต็อกเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องสายฝอมือใหม่เด้อจ้า มีเพิ่นถามมาว่า พี่เข้าในแอปบาดูเฮ็ดจั่งใด เข้าหม้องใด หนูเข้าไปคือมีแต่คนไทยว่าซั่นเดะ มีฝรั่งน้อยๆ หนึ่งว่าซั่น ก็เลยสิมาบอกเด้อจ้า ต้องปักหมุดเด้อจ้ะ ต้องปักหมุดว่าเฮามักประเทศใด ถ้ามักเยอรมันก็ปักหมุดพิมพ์ลง มันสิมีรูปโปรไฟล์อยู่ สิเป็นดินสอขีดเด้อจ้ะ หรือว่าสิเข้าไปเบิ่งในติ๊กต็อกก็ได้ มันสิมีคนแนะนำอีกอยู่ เพราะว่าเข้าไปบ่ได้อีกแล้ว คือโตเจ้าของนี่เข้าบ่ได้อีกแล้ว เพราะว่าแฟนบ่ให้เข้าแล้วนะจ๊ะ บาดทีนี้ก็สิเข้าไปมันสิเป็นรูปโปรไฟล์ สิมีดินสอขีด เฮาก็ปิดตำแหน่งก่อน ปิดตำแหน่ง บ่ต้องเปิดตำแหน่งเด้อจ้ะ ปิดตำแหน่งแล้วก็กดอัปโหลดโทรศัพท์ใหม่ กดอัปโหลดโทรศัพท์ พออัปโหลดโทรศัพท์แล้ว เฮาก็กดเข้าไปที่มีรูปโปรไฟล์ที่เป็นรูปคนกับดินสอ เฮาก็กดจิ้มเข้าไป มันก็สิมีบอกว่าตำแหน่งที่ตั้งเนาะจ้ะ เฮาก็เลื่อนเบิ่ง ผู้ที่เพิ่นเคยเฮ็ดเพิ่นสิเฮ็ดเป็นจ้ะ ตำแหน่งที่ตั้ง แต่กี้ก็เฮ็ดบ่เป็น เบิ่งในติ๊กต็อก ติ๊กต็อกมันสิบอก เฮาก็พิมพ์ว่าวิธีปักหมุดบาดู แอปบาดู เฮาก็ปักเข้าไปว่าเบอร์ลิน มันก็สิขึ้นเลยจ้ะ เบอร์ลิน เขียนเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ มันสิขึ้น ก็เฮามักอังกฤษ เฮาก็ปักอิงแลนด์ อิงแลนด์ เฮามักสหรัฐ เฮาก็ปัก USA เข้าไปเด้อจ้ะ เฮามักออสเตรเลีย เฮาก็ปักซิดนีย์ ซิดนีย์เนาะจ้ะ ซิดนีย์ ปักที่เมืองหลวงเขา มันก็สิขึ้น มันก็พอเฮาปักหมุดประเทศหนึ่งมันอาจสิอยู่ได้ประมาณมื้อหนึ่งหรือ 2 มื้อนี่แหละจ้ะ แล้วมันก็สิออก ออกแล้วก็กลับมาตำแหน่งประเทศไทยเฮาคือเก่า มันสิเป็นประมาณนั้น ช่วงที่เฮาปักหมุดมันก็สิมีรูปฝรั่งขึ้นมา เฮาก็เลือกเอา เลือกเอา เฮาก็กดถูกใจ เฮาก็อ่านเบิ่ง จิ้มอ่านเบิ่งโปรไฟล์เขา ว่าเขาน่ะ เขามาเล่นในแอปเขาต้องการหยัง เขาก็สิมีเขียนไว้คือเฮาล่ะจ้ะว่า ต้องการสานความสัมพันธ์ระยะยาว บางคนก็บ่ใส่เด้จ้ะ บางคนก็ว่าต้องการสนุกชั่วคราวอิหยัง เขาก็สิเขียนไว้ พอเฮาก็ไปทักทายเขา บางคนเขาก็สิเขียนมาว่า ฮัลโหล เขาก็สิทักทายเฮากลับนะจ๊ะ เฮาก็ใส่รูปโปรไฟล์สวยๆ ใส่รูปโปรไฟล์สวยๆ รูปใดที่เฮาว่าสวย เฮาก็ถ่ายลงจักเก้ารูป 10 รูป 11 รูป 12 รูป แล้วแต่สิใส่ไปเนาะจ้ะ บัดทีนี้พอเฮาก็ทักไป เฮาก็เบิ่งโปรไฟล์ ถ้าคือฝรั่งคนนี้เหรอ เฮารู้สึกว่า มักถูกชะตาเบิ่งหน้าตาโอเคท่าทางเป็นตาดีเราก็กดจิ้มหัวใจ แล้วก็ กดจิ้มหัวใจมันสิมีถูกใจเราก็ทักทายไป Hello Good morning อิหยังก็ว่าไป Good evening ก็สิตอนเย็นเนาะจ้ะ ก็ทักทายไป หรือสิทักทายเป็นภาษาไทยไปก็ได้เขาก็สิมีแปล มีช่องแปลอยู่นั่นเนาะจ้ะ บาดนี้พอทักทายเข้าไปเขาก็ทักมา แอปเด้อจ้ะ มันสิมีหลายอย่าง หนึ่ง สแกมเมอร์ สแกมเมอร์มันสิเว้ายากดอกที่รัก สวัสดี มันสิพิมพ์ภาษาไทยเลย Hello honey ผมรักคุณ รักแรกพบอิหยังแล้วก็คุยแบบพิมพ์ยาวๆไหมจ้ะ ถ้าเป็นสแกมเมอร์เราก็สังเกตเอาเนาะซุมื้อนี้มันง่าย สแกมเมอร์น่ะมันสังเกตง่าย มาที่นี่ สอง scam scam หมายถึงว่า ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมชอบคุณก็สิคุยคุยคุยกับเราพอคุยคุยไปก็ผมอยากดูของลับของคุณ ผมอยากดูนมคุณ ผมอยากดูไอ้นั่นไอ้นี่คุณ ผมอยากดูหอยคุณอิหยังเขาก็สิเว้าไปเนาะ <laughs> บ่ต้องไปสนใจมันถ้าแบบนี้ No บอก ข้อยบ่ได้เป็นหยังกับเจ้าว่าจั่งซี้เจ้าบ่ได้เป็นแฟนข้อย You no boyfriend You no boyfriend go away ว่าจั่งซี้แล้วก็บล็อกมันไปเลย บ่ต้องสนใจ ถ้าฟอนะผู้เขาที่สนใจเราเด้อเขาก็สิ say hello มาแม่นบ่ ฮัลโหล สวัสดีครับ คุณอยู่ที่ไหน คุณอยู่ประเทศอะไร ถ้าเขาถามว่าเห็นคุณตำแหน่งที่ตั้งคุณเป็น ซิดนีย์เหรอ บอก ไม่ มันแค่การเล่นแอป คือฉันชอบประเทศนี้ ฉันก็ปักหมุดที่ประเทศนี้ เราก็ต้องตอบเขาไปแบบนั้น ฉันชอบผู้ชายออสเตรเลีย ชอบผู้ชายซิดนีย์ ฉันก็เลยปักหมุดซิดนีย์ อันนี้คือสมมุติเด้อจ้ะเด้อ ฉันก็เลยปักหมุดซิดนีย์ ก็บอกเขาเลยว่าตอนนี้ฉันอยู่ประเทศไทย เราก็บอกไปจั่งซั้นเนาะจ้ะ บัดเขาก็สิว่า คุณมองหาอะไรที่นี่ เขาก็สิถามเรา เราก็ตอบเขาไปว่า ฉันมองหาแฟนสำหรับความสัมพันธ์ระยะยาว ฉันหย่าร้างกับสามีมาแล้ว หรือว่าสามีฉันตายมาแล้ว ปี 2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปีก็ว่าไปเนาะจ้ะ ว่าไป ฉันเลิกกับสามีฉันมานานแล้ว ฉันอยากหาผู้ชายดีๆสักคนที่รักฉันเพื่อสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวสู่การแต่งงาน เอ้า เราก็ต้องเว้าจั่งซี้เด้อจ้ะ เพราะว่าถ้าเราสิไปเว้าว่า เออ มันก็สิมีฝรั่งบางคนที่เขาว่า ฉันชอบสนุกเพื่อความสนุก ฉันไม่ต้องการที่จะแต่งงาน เฮาก็ว่า โอเคนะ I am sorry ฉันไม่สามารถคุยกับคุณได้ เพราะว่าฉันหาความสัมพันธ์ระยะยาว สู่ความรัก สู่การแต่งงาน เฮาก็เว้าไปจั่งซี้นะจ๊ะ เขาก็สิให้คุณโชคดีนะ ฝรั่งลางคนนะ ขอให้คุณโชคดีนะ เขาก็สิบอกมา เฮาต้องมีความตั้งใจเด้จ้ะ เฮาต้องมีความตั้งใจว่าเฮาสิหาสายฝอล่ะ ลางเทื่อคนไทยก็ทักมาเด้จ้ะ เฮาก็บ่ต้องไปสนใจ เฮาก็แค่ว่า เออ สวัสดีค่ะ แล้วเฮาก็จบเลย คือว่าเฮาหาสายฝอ เฮาก็ต้องตั้งใจหาสายฝอเด้จ้ะ เฮาไปหาปลา เฮาก็ต้องลงน้ำนะจ๊ะ หาปลา เฮาก็ต้องลงน้ำ บ่แม่นว่าหาปลาสิไปขึ้นโคก มันบ่มีเด้จ้ะ ปลาอยู่เทิงโคก ปลามันก็ต้องอยู่ในน้ำจ้ะ หาฝอซุมื้อนี้เขาเจ้าได้ในทางออนไลน์หลาย แต่หมู่น่ะจ้ะ หมู่เพิ่นก็ได้ในทางออนไลน์ คุยกัน พ้อกันทางเฟซ ลางคนก็โชคดีดวงดีเนาะจ้ะ แล้วแต่ดวง พ้อกันทางเฟซบุ๊ก คุยกัน 2-3 เดือน ลางคนเขาเจ้าก็ส่งเงินให้ ส่งเงินให้เป็น 7 เดือน 8 เดือน ครบปีแล้วก็บินมาหากัน พอบินมาหากันแล้วก็โอเคกัน เฮ็ดวีซาให้กันไปเที่ยวประเทศลาว แล้วก็สิเว้าเรื่องการแต่งงานไปเลยนะจ๊ะ ซุมื้อนี้มันก็แล้วแต่ดวงวาสนานะจ๊ะ เฮาก็คิดดี ทำดี ทำบุญ หม้องใดเฮาก็อธิษฐานเอาว่า ลูกหลานเด้อ อยากได้แฟนฝรั่งคนดีๆ จักคนที่เลี้ยงดูเฮา ซัพพอร์ตเฮา เฮาก็อธิษฐานเอา ทำบุญใส่บาตรตักบาตร หรือว่าไปไหว้ไปทำบุญหม้องที่เฮานับถืออยู่ใกล้ๆ เด้อจ้ะ เฮานับถืออยู่ใกล้ๆ นี่ก็ไปไหว้ไว้คือกันเด้ สิได้ไปแก้บนเพิ่นอยู่จ้ะ เพราะว่าถ้าบอกว่าถ้าได้บินก็สิไปแก้บนเพิ่นจ้ะ ให้ได้แฟนผู้ดีๆ นั่นล่ะจ้ะ วิธีการปักหมุด วิธีการเล่น ถ้าบ่เข้าใจก็ไปเบิ่งในติ๊กต็อกเด้อจ้ะ เพิ่นมีผู้หนึ่งเพิ่นแนะนำดีอยู่ เบิ่งวิธีการปักหมุด วิธีการเล่น สแกมเมอร์ สังเกตจั่งใดนั่นล่ะ ก็สแกมเมอร์ มันก็สิเว้าหลายๆ ดอก โน่นนั่นนี่ แล้วสกามมันก็สิหาขอเบิ่งนม เบิ่งหอย เบิ่งหยังเฮา เบิ่งของลับเฮาหั้นล่ะ อย่าไปสนใจมัน คนที่ดีนี่เขาสิให้เกียรติเฮาเด้จ้ะ เขาสิให้เกียรติเฮา ที่รัก ผมจะรอคุณนะ ผมรักคุณ เราจะรอเมื่อวันที่เราพบกัน นั่นล่ะ ก็คือคล้ายๆ คนไทยนี่แหละจ้ะ เพียงแต่ว่าคนละภาษา แต่ว่าก็ต้อง เรียนภาษาอังกฤษไว้นำจ้ะ ภาษาอังกฤษเบื้องต้น เราก็สิสามารถสนทนาได้ ถ้าบ่ได้เลยมันก็จั่งใดอยู่เนาะ มันก็สิยากๆ อยู่เนาะจ้ะ นั่นแหละ มื้อนี้ก็สิมีมาเว้าสู่ฟังส่ำนี้เลยจ้ะ นั่นล่ะ ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้อง พี่ๆ น้องๆ สายฝอทุกคนเด้อจ้ะ ให้โชคดี พ้อคนดีๆ คนที่ซัพพอร์ตนะจ๊ะ นั่นแหละจ้ะ พยายามสู้ๆ เด้อจ้ะ สู้ๆ สู้ๆ แค่นี้ละจ้ะ สวัสดีจ้ะ